สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นจะมากินข้าวกับนี่เลย แกงฮังเลหมูสามชั้นใส่สันคอค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็มีดอกจันค่ะ แล้วก็ดอกทองกวาวค่ะ หรือว่าดอกทอง <laughs> ก็คือมีหลายชื่ออยู่นะคะ มีหลายๆคนคิดว่ากินไม่ได้นะคะ กินได้นะคะ มิ้นกินไม่ขมนะ บางคนอาจจะกินขมอะไรเงี้ย มีหน่อไม้ มีลูกเนียง มีมะเขือพวง แล้วก็มีแรดิสค่ะ แล้วก็มีซุปด้วยค่ะ ซุปบรอกโคลี แซ่บ กินหมูสามชั้น อันนี้มิ้นเคี่ยวแบบ มิ้นใช้เวลาเคี่ยวทั้งคืนเลยนะ ให้หมูมันแบบนุ่ม แล้วดูน้ำแกงเข้มข้นมาก เดี๋ยวมิ้นลงวิธีทำให้นะคะ แต่ไม่รู้จะลงวันไหนนะ ชอบน้ำแกงค่ะ เอามาขยำข้าว ดอกทองกวาวมันสีสวยมาก เหมือนดอกแค ลักษณะการกินก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่มิ้นกินแล้วมิ้นรู้สึกว่าไม่ขม บางคนบอกขม มิ้นรู้สึกมิ้นไม่ได้รับรสขมเลยอะ อร่อย ดอกอันนี้นะคะ สามารถนำสีไปย้อมผ้าได้ค่ะ ดูสีของเขา ไหลลงไป ลูกเนียง เผ็ดมาก หมูสามชั้นค่ะ นุ่มละมุน มีคนถามว่ากินได้ไหม มิ้นก็กินอยู่ในคลิปอะ ใครอยากรู้สรรพคุณทางยานะคะ Google เลยค่ะเพียบสรรพคุณเยอะมาก โอ้โหน้ำพริกกะปิ เผ็ดสุดๆ ดูสวยมาก ลักษณะใกล้ๆนะคะ ดอกทองกวาวหรือดอกจานนะคะ แกงหมูสามชั้นนะคะ ถ้าไม่เคี่ยวนานๆนะมิ้นไม่ชอบกินนะ มันจะเป็นแบบหมูแข็งๆอะ หมูสามชั้นจะต้องเคี่ยวจนแบบ ไขมันมันไม่เลี่ยนอะ มิ้นถึงจะกิน มิ้นกินรอบที่แล้วมีคนบอกขมนี่มิ้นพยายามกินให้มันขมเนี่ยมันไม่ขม บางคนบอกว่ากินเกสรระวังท้องเสียนะมิ้นไม่เสียนะ รอบที่แล้วก็ไม่เสีย อันนั้นมันดอกแคหรือเปล่า บรอกโคลีก็เหลืองหมดละ เอาไปต้มจืด บางคนบอกไม่กลัวแมลงที่มันอยู่ในดอกหรอ โอ้ยต้มไปมันเดสมอลเล่หมดละ <laughs> วันนี้กินข้าวแอร์ดังนะคะ อากาศร้อนมากไม่อยากปิด ที่เหลือน้ำของเขาเอาไปต้มแก้กระหายน้ำได้นะคะ แล้วก็แก้ได้อีกเยอะ ไม่รู้แก้ได้จริงหรือเปล่าแต่ว่า ใน Google นะเขาพิมพ์ไว้ไง มีข้อมูล สันคอค่ะ สันคอนี่เอาไปแกงแบบนี้นะนุ่มมาก เปื่อยดีมาก แซ่บอีหลี โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ